สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เจ้ารองเท้า grand sport ตัวใหม่นะครับ เป็นรองเท้าสตั๊ดนะครับ มารีวิวหลังใช้งานนะครับ จากการใช้งานนะครับ ที่รู้สึกเลยเวลาใส่ จะรู้สึกว่าผิวมันกระด้างแข็งๆหน่อย หรืออาจจะเป็นเพราะผมไม่เคยใส่รองเท้าประเภทนี้มาก่อนครับ แล้วก็ มันจะมีข้อเสียตรงบริเวณส้นเท้าครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยกระชับ รู้สึกมันหลวมๆยังไงไม่รู้ครับ เหมือนจะหลุดแต่บริเวณข้างเท้าแล้วตรงอื่นเนี่ยรู้สึกว่ากระชับเท้าดีนะครับ แน่นเท้าดี แล้วก็มันจะมีข้อเสียตรงสายนี่ครับ เชือก เชือกรองเท้ายาวมากครับ ส่วนเรื่องชุดพื้นปุ่ม รู้สึกว่าเกาะพื้นดีนะครับ การวิ่งการออกตัวอะไรก็รู้สึกว่าโอเคครับ ใช้ได้ การกลับตัวก็โอเคใช้ได้ไม่ได้ถือว่าแย่อะไรครับ การเลี้ยงบอลก็โอเคนะครับ เพราะว่าถ้ามองดีๆรองเท้ามันจะเนี่ยครับ มีผิวสัมผัสขรุขระอยู่เต็มรองเท้าเลยครับ ช่วยจับบอลดีในระดับหนึ่งครับ การส่งโอเคครับ แต่ว่าการยิงก็คงจะเป็นตามเท้าเราเลยครับ เพราะมันไม่ค่อยมันไม่มีเทคโนโลยีอะไรช่วยครับ ก็ตามราคาครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ผมก็คิดว่าคุ้มราคาอยู่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็ประมาณนี้นะครับ